โอเคเรามาหา เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องบิน secret ที่มันอยู่ไม่ได้นานนะ ทีนี้นะครับเราต้องเก็บเงิน ผมว่าต้องใช้เวลา กี่วันกันแน่เพราะผมว่าต้องใช้เวลา3 วันถึง2 วัน แต่ว่าเป็นไปได้นะได้2 วัน แต่ว่าผมว่านะผมเป็นคนที่เก็บเงินไว้ไงแล้วมีคูณ2เลยผมว่า หน้า1 วันนี่แหละ เฮ้ยไม่ใช่2 วันเนี่ยแต่ว่าเป็นตอนเช้าเลยเพราะผมนอนดึก ประมาณตี 4แล้วผมมานอนละนี้ เป็นเครื่องบิน secret ที่มันเคยมีแล้วแล้วมันได้แบบว่าเอ้ยมากลับมาขายแล้วตอนนี้กลับมาขายอีกรอบมีตังค์ผมเยอะไหม นะเอางง ไม่ได้เล่นนาน เนี่ยเครื่องบิน secret อยู่ได้ประมาณโอ้โห ไม่กี่วัน เขาเลิกขายแล้วเพราะว่าเครื่องบินแบบนี้มันเป็นเครื่องบิน secret นะเป็นเครื่องบินยานอากาศ มันก็มี secret ที่เราต้องเก็บเงินรีบซื้อเลย เดี๋ยวนะทำ quest ก่อนทำงานก่อน ก็มีลำนี้มีจริงไม่ใช่ไม่มีจริง ก็มีลำนี้มีจริงนะชื่ออะไรอย่างนี้นะ แล้วคอมเมนต์ที่ออกแบบเพื่อ อะไรอะ อะไรเป็นแบบอยู่ในอากาศได้สามารถอยู่กับนอกโลกได้ แต่คอมเมนต์นี้มีความพิเศษมากนะพิเศษ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าตอน ก็มินได้เปิดใช้งานตั้งแต่ปี2014แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุอะไร อะไรไม่ได้ใช้ แต่มีจริงอยู่อะไร แล้วอะไรเขา ในว่างเนี้ยเป็นเครื่องบินที่มีจริงแต่นี้ผมไม่รู้ น่ามีจริงมั้ง ต้องทำเคสเลยเนี่ย ไม่รู้อย่าทำหนูหายนะ
ตอนนี้ตั้งใจอยู่
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่ ที่นี่
เห็นไหมลีชิมบอกแล้ว
นี่ตายเลย
มันไป ลูกเธอ
แค่แน่เลย
แล้วเราก็ต้องรีบขับอยู่ทีนี้ผมต้องใช้เวลา2 วันเต็มๆ
เนี่ยทำไมวะ
แต่2 วันนี้ผมต้องรีบทำเพราะอย่างนั้นผม มาทำสิ่งที่ผมอยากทำกับ แฮมสเตอร์ รู้จักไหมแฮมสเตอร์ผมไม่อยากทำกับน้องเลย ถ้าผมไม่ได้ทำภารกิจนี้สำเร็จ ผมมีเวลาแค่2 วันเท่านั้น ถ้าผ่านไป3 วันซะว่า ผมภารกิจล้มเหลว ผมต้องรีบเก็บแล้วแน่ โห โห เดี๋ยวความเร็ว แต่ความเร็วมากเลยสัตว์เตะแม่งก็มีเร็ว บอกว่าถ้ากลางล้อคือมันลดความเร็ว บอกว่าอย่าเพิ่งกลางล้อดีกว่ากลางตอนใกล้ถึงแต่ผมชอบกลางอะไรมันความเร็วแบบนี้ ข้อเสียคือมันเป็นแบบนี้แหละมันลดความเร็วมากเลยเนี่ยเยอะเลยเนี่ย คือมันลดเยอะมากเยอะขนาดไหนไม่เนี่ยแต่ว่า ไม่ไหวอ่ะ มันช้าประเด็นเราเลยต้องกลางตอนที่ มันใกล้ถึงพื้นเอามันมีเสียงเตือนแบบ เชี่ย แบบนี้เนี่ย <laughs> เอามีเสียงเตือนก็เชี่ย <laughs> เราสามารถกางล้อได้เลย แล้วไม่สน
ที่เราทำได้เลย
ถ้าผมเป็นมิสเตอร์บีผมบอกว่า ผมไม่ใช้ Robux ในการโกงผมอะไรเป็นแฮกเกอร์ ถ้าผมเป็นมิสเตอร์บีผมเป็นแฮกเกอร์
เธอ มันจะแก้ไม่แล้ว
ถ้าผมเป็นผีผมก็เป็น แฮกเกอร์แต่ว่าเป็นแฮกเกอร์18 บวก
โอ้ยเจ็บ
ชอบโชว์ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้พูดเล่น
โอ้ย
และอย่างสุดท้ายก็คือเรา
โอ้ยรำคาญ
ต้องไป รอ4 นาที หรือ5 นาทีโอ้ my god มันช่างยาวนาน4 นาทีไม่เชื่ออุ้ยเอาประมาณ5 นาทีอ่ะ
แต่ไม่ได้เรียกได้ป้าเสีย
นั่นอะไร
ไม่ไหนก็คือ
นั่นอะไรอันนี้คือทำเคสนะที่มันเก็บเงินเครื่องบินนะหรือรู้จักปะ
อ่า
ไม่เขามันเป็นก็เป็น secret นะ
ค่ะ
แต่ที่มันซื้อเนี่ยดูตังค์กันดิ
อยาก
วู้ วู้
อยาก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 
น้องนั่นแหละ
อยากอยู่เลยด้วย
แน่ใจนะเล่นด้วย
ไม่ใส่
เราไม่ได้ไปเล่น เลยนั้น
อยากตอนนี้อะไรนะเรียกว่า อยู่อะไรช่อง ไม่ใช่ถ่ายอะไรอ่ะ
ขายอย่างไอ้ว่านี้ไงที่ต้อง เนี่ย
ฉันยังทำไม่เป็นเลยอ่ะ
ถ้าคิมทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จคิมโดนแกล้ง
YouTube เหรอ
ไม่รู้ TikTok แล้ว
ใช่
YouTube ยังไง
โอ้
แล้วไหม อุ้ย
ไม่ต้องรู้เลยว่ามันคืออยู่ไหนเห็นชื่อแล้ว
ไม่เห็นดิคิมไม่เห็นชื่อลิเลย
คือต้องไปเอาเครื่องมือตรงไหนอะ
เออ นะเคยสอนเรามีน้องใหม่มา เดี๋ยวนะลิวันนี้เคยเล่นแล้วไม่ใช่หรอ
ตอนไหน
เอาไอ้นี่โง่มากเลยไม่เคยเล่นไงเองเคยเล่นแล้ว
ไม่ใช่ไง
เออ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาหู
เธอ
ปล่อยเครื่องบินทิ้งแม่งเลยอันนี้มาบังอะไรเนี่ยรำคาญ
เอาตรงนี้อ่ะลองไปอยู่
bye bye น้องเครื่องบินจ๋า bye bye ห้องโดดนี้
เธอ
ปีชีพอุ๊ ปีชีพเครื่องบินนี่มันบินเองเพราะว่ามันมีกฎหมาย
ดูในนี้ก่อนนะ5 นาที
ปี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  ว้าวเครื่องบินตกอย่างสวยงาม
เดี๋ยวจะปล่อยนะ โอเคตอนนี้
เครื่องบินผม
นี่จะได้เก็บ
มาเละเละเธอเห็นปุ่มนี้ใช่ไหม เธอกด เดี๋ยวผมเห็นเธอเห็นสีฟ้าใช่ไหมเธอกดเข้าไปเลย กด
เผลอปลดไปล้างเท้า เอาเครื่องบินลำไหนดีนะอยากได้ลำนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคิมสอนนะลิลิทำตามมาลิกดไปอันไหน
กดไปอันนี้
มาลิกดไปอันนี้ใช่ไหมมาลิเจอคอมเมนต์ที่ซื้ออะไรนะมาลิซื้อตอนไหนวะ ตอนไอ้ที่สีเขียวเนี่ยคือมันเป็นซื้อนะเราสามารถเลือกประเภทมีประเภทเครื่องบินเล็ก แล้วก็เป็นแบบส่วนตัวแล้ว
เอาเนี้ยเลยถูกใจ
อีกแบบหนึ่งเป็นเครื่องบินแบบ
ใจ
ลำใหญ่เป็นพวกของผู้โดยสารไม่มีส่วนตัวไอ้เป็นเครื่องบินของพวกทหารนะ
ขออันนี้ได้ไหมขอได้ไหม
ส่วนนี้เป็นพวกอะไรอะ
ของละ
ไม่รู้ เห็นนะ
เอาพี่คิมได้กดไปแล้วอะ
นี่นะโม กดใช่ไหมเฮ้ย พี่ซิล ไม่ใช่พี่ซิล ลีเข้าใจยังอีพี
คือด่าคนไรช่องไม่ได้
พี่ชายเงียบๆหน่อยผมแสบหู ไอลีอะไรไอลีทำอะไร ไอลีทำอะไร ไอลีทำอะไร
ขึ้นไงขึ้น
คิดจะแม่มันดิ เฮ้ย ขึ้นอะไรของเองวะ ไม่เห็นนะแต่ผมเห็น เฮ้ยลีเธอทำอะไรเดี๋ยว ไม่เธอต้องกดลงเธอต้องมาลิต้องกดอันถอยหลังนี้ถอยกดมาลิกดอันนี้นี่มาลิต้องกดอันนี้ มาลิกดแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นเชิดหัวอันนี้คือเชิดแบบอันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือกดลงอันนี้คือกดอันเนี้ยข้างล่างคือกดขึ้น เข้าใจยัง What the fuck
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้
อุ้ย มันไม่จะมามัน
เอาค่ะเอาค่ะเอา
อุ้ยดีกว่า บ๊ายบาย
พี่เชียร์เลยกระโดดได้เมื่อกี้
ว้าว อะไรไม่รู้ ไม่ใช่เสียงนี้ เสียงขึ้นลงมาต้องเป็นเสียงแบบนี้ไอ้โง่
นี่พี่คิม พี่คิม
เอาแม่มึงดิเหี้ยนาย
พี่คิม
เสียงอ่ะมันต้องเป็นเสียงแบบไอ้เหี้ย
พี่คิม พี่คิม
อะไร
ดูนี่
โอ้โห
ว่ามา
เอ้ยแล้วเธอทำอะไรของเธอไอ้ลีเด็กปรี เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ต้องช่วยหรอก
เดี๋ยวดูสภาพมันดิ
อุ๊ยขอแบบนี้แหละ
ไม่ใช่เสียงโอ้อาบมันคือเสียงเหี้ย
ตายดีกว่า
เฮ้ยอยากเข้าใจคนดูเขาอยากเห็น
อ้าว
อ่ะแล้วไปไหนนะเฮ้ย ชิไม่ จบ โอ้
เมื่อกี้ถ้าลงหน้าลำบากมากเลยอะ
โอ้ my god
แบบถ้าลงอีก
เดี๋ยวเราขอเอาแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า
อุบาท
มันเกินแล้ว